ครับสำหรับการจัดกิจกรรมหาดใหญ่ Midnight Run เนี่ยเราถือว่าเป็นการจัดครั้งแรกในปีนี้นะครับก็คิดว่าเราหวังนะครับหวังจะให้หาดใหญ่เราเนี่ยมีสีสันในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการกีฬานะครับโดยเฉพาะเรื่องของกิจกรรมของกีฬาเนี่ยหาดใหญ่เรื่องของการวิ่งนะครับการวิ่งของเราก็มีชื่อเสียงอยู่หลายๆอย่างนะครับแต่โดยมากก็จะจัดในเวลากลางวันนะครับปีนี้เราจัดหาดใหญ่ Midnight Run เนี่ยจัดเป็นครั้งแรกเพราะว่าเราถือว่าคริสต์มาสหลายๆปีที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นมีกิจกรรมที่เป็นสีสันที่สร้างความสนุกสนานให้กับคนที่มาด้วยนะครับเราก็เลยจัดกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งจะมีการจัดอยู่ทั้งหมด 4 ประเภทนะครับแต่ว่าหลักๆก็คงเป็นมินิมาราธอนกับ fun run นะครับก็สถานที่จัดเนี่ยก็จัดในใจกลางเมืองหาดใหญ่นะครับตั้งแต่ถนนเสน่หานุสาวรีย์สาย 1 สาย 2 สาย 3 เราวิ่งหมดนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และก็โปรโมทการท่องเที่ยวของตัวหาดใหญ่ด้วยนะครับเราคาดหวังว่านะครับอย่างน้อยไม่น่าจะต่ำกว่า 1,000 คนนะครับแต่ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกคนนะครับในตัวสงขลาในตัวหาดใหญ่ โดยเฉพาะทางสื่อมวลชนนะครับคงจะต้องช่วยกันในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ข่าวนะครับแล้วก็เชิญชวนให้คนมาวิ่งกันเยอะๆนะครับเราหวังว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าปีนี้เราก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาในการจัดเนี่ยก็กระชั้นชิดเหมือนกันนะครับแต่เรายังมั่นใจในเรื่องของการประชาสัมพันธ์อยู่นะครับว่าถ้าคนทราบข่าวเยอะมีดารามาวิ่งด้วยอย่างเงี้ยก็น่าจะมีคนมากันเยอะๆนะครับ ก็อยากฝากนิดนึงนะครับว่าฝากเรื่องของการประชาสัมพันธ์และก็เชิญชวนนะครับเพราะว่างานนี้เป็นงานของจังหวัดสงขลาในภาพรวมทั้งหมดนะครับก็อยากให้ทุกคนที่ทราบข่าวเนี่ยประชาสัมพันธ์ข่าวออกไปแล้วก็เชิญชวนให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็นักกีฬาทั้งหลายนะมาวิ่งกันนะครับเรามีเจมส์ข้าวมันไก่นะครับที่รู้จักกันแล้วก็มีคุณธนงศักดิ์มีนักวิ่งทีมชาติคุณจารุมาศวารุมาศนะครับก็มาวิ่งกันนะครับแล้วก็มีจากที่อื่นหลายหลายแห่งนะครับมาวิ่งกันก็อยากให้พวกเราเองมาวิ่งกันเยอะๆนะครับประชาสัมพันธ์ข่าวออกไปเยอะๆด้วยนะครับ